สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้อง FC เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมาไกลมาไสเถาะ
มาสะพานเทพสุดาครับพี่น้องเนาะกาฬสินธุ์ครับผม
ค่ะ
ครับ
พาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาซื้อปลาแห้งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียกะสิพาไปตามแนวทางเลขเด่นบนของแม่เยอรมันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แม่เยอรมันค่ะ 11 งวดไม่มีหลุดเลขเด่นบนค่ะงวดนี้ถ้าเขาก็เป็นงวดที่
ครับ
12เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นกะสิไปรับชมรับฟังน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียไกลปันใดก็ส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ แล้วก็
อีก400 เมตร
ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขพี่น้องเบิ่งวิวก่อน
ครับ
ค่ะปาดปานสะพานอันไทยลาวเนาะ
แม่น
งามเนาะค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
ยาวมากเลยครับผม
อยู่ไสก็เถาค่ะพี่น้องเพิ่นอยากมา
สะพานเทพสุดาครับพี่น้องเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
ใช่เหรอโอ้ไดโนเสาร์อยู่ทางคุณ
เดี๋ยวจะพาไป
งามงามค่ะท่านผู้ชมเมืองเนี่ย
เจ้าเฮ็ดกระสังปลาอยู่นี่
อืมเนาะนี่ละค่ะท่านผู้ชม เอาสุดเหรอแมันว่าเนี่ย
จุดแล้ว
โอ้ใส่หมองเฮาสิไปซื้อปลาบัดนี้
ไปยังไง
เลี้ยวนี่บ่
ไปเรื่อย
โอ้เข้าไปอีก
ไปอีกข้างในบ่
อืม
มองเขาซื้อญี่ปุ่นดิปรากฏ
ปลา
เพราะว่าเขาขอว่าท่านหนึ่งออก
ข้างหลังนี่เนาะแม่เนาะ
อืม
ว่า
มองซื้อปลา
อืม
แม่นบอกก่อนว่ามันชื่อเจ้า
พอเขาแลนมันจะผีแลนออกไปทางพุ่น
ไปเอามาสิลงแล้วบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ไปซื้อปลาแห้งไป
กาฬสินธุ์มันบ่เถาะ
แม่นกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้อง
ผ่านมาคือบ่เห็น
ค่ะ
เห็นหยัง
เห็นหลอกซื้อปลา
เนาะสวัสดีแฟนคลับ
ไปนี่
นี่แม่นี่แม่บอกว่า
อยู่เกาหลีโอ้ <laughs> สวัสดีแฟนคลับ ของน้ำเชียกับเก่ามาเชียอยู่กาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
ค่ะอยู่รอใกล้ๆกันก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
มันก็ขึ้น
เดี๋ยวผ่านครับขึ้นไปเบิ่งไดโนเสาร์ปั่นก่อน
ค่ะ
แป๊บนึงครับผม
เขาแลนไปทางนี้แลนไปไกลสะพานไป
ลงแล้วค่ะท่านผู้ชมลงแล้วบัดนี้ค่ะ
เลยโลกเลยจอดซื้อปลา
เอาเดี๋ยวน้ำเชียพาไปเบิ่งตลาดน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมเทิงไปเอาตัวเลขพร้อมค่ะ
อ้าวคือนี่ไปซื้ออ้อมอ้อม
ค่ะท่านผู้ชมปลาแม่งามงามถุงจักบาทค่ะปลาดงามค่ะค่ะปลาสม
สมก่อน
โอ้ค่ะ ปลาส้มสั่งได้ดินี่เนาะ
จ้าทางใด
สั่งได้ ส่งได้ค่ะท่านผู้ชม ป๊าดพู้นน่ะ แก้วก็มีค่ะ นี่แม่งามคักค่ะท่านผู้ชมถุงละ100
ไม่กับนี่นะคะ
ใหม่เลย โอ้เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ ปลาซิวน้อย
ที่บ้านสั่งก็มีถุงละ50ถุงละ100ค่ะ
ป๊าดงามคักค่ะท่านผู้ชม ปลาร้าก็มี นี่ค่ะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม งามคักงามแหน่ไปเบิ่งพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สิเอาอิหยัง
50 250
นี่ค่ะท่านผู้ชมงามอยู่ โอ้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ป๊าดเย็นสบายค่ะค่ะ
อะไรมีหัวคือพ่อมีค่ะ
บ่มีค่ะ เพิ่นพามาเบิ่งทางใต้ค่ะ อยากได้ตัวใหญ่ๆค่ะ
โอ้ยได้ตัวใหญ่บ่
ค่ะ พู้นน่ะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บหมดเอาออกแหน่เด้อแม่ค่ะ อยู่เรือนก็หลายแล้วกับแมงวัน <laughs> อากาศดีคักน้องเนี่ย
เอาได้ถุงค่ะ
อยู่หม้องใดก็แม่ค้าบอกแฟนคลับเพิ่นเนี่ย
อยู่สะพานเทพสุดาค่ะ
สะพานเทพสุดากาฬสินธุ์บ่
แม่นค่ะ
กาฬสินธุ์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมมาอุดหนุนเพิ่น
ผู้งาม
งามงามค่ะ
ขึ้นมาเอา
คือตัวอันเต็มท่วมโน่นพี่มาได้เนาะ
ขึ้นมานี่เนาะเต็มหมด
แม่นชมวิวครับพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ย
ทะเลภาคอีสานบ่
เออทะเลอีสานก็มีว่ะ
<laughs>
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้ มาต่อกันที่
ครับ ภูสิงห์
ภูสิงห์ค่ะภูสิงห์นี่เป็นวัดบ่เถาะ
วัดภูสิงห์ครับผมเป็นวัด
ค่ะ งามงามค่ะท่านผู้ชม
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่
เดี๋ยวน้ำเชี่ยพาไปเบิ่งค่ะ เอามาปล่อยตัวเลขเกินเถ่าบ้านนี้
เอาครับผมมา
ค่ะ
ตรงนี้
มาพี่ก็ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นี่ว่าชมวิวเขื่อนลำปาวว่ะพี่น้อง
งามมาก ค่ะ
วันนี้มากาฬสินธุ์นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC
<laughs>
ทางกาฬสินธุ์ครับผม
คอยว่าสวัสดีพี่น้อง FC เกาหลีคอยลืม
อ๋อกอไก่กันเนาะ
เออ
กาฬสินธุ์
เอาให้เลขเข้าเด้อเจ้าที่เจ้าทางค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ FC เยอรมันค่ะ เลข3ตัวมา1ตัวค่ะ เลขบนเข้ามา10งวดงวดแรกน้ำเชี่ยมานำเสนอกับเข้าเต็มๆค่ะ ก็คือ2เนาะเลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นต้องมีให้เห็นบน1ตัว
ครับ
หรือว่า ไปได้หลักร้อยกับหลักสิบไปได้หลักร้อยกับหลักหน่วย ไปได้ หลักสิบกับ หลักหน่วย
ครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นสิบ่กอดกันมาหลักสิบกับหลักหน่วย
แม่นคล้ายๆเป็นคูทางไว้ไง
แม่นอยู่
ครับผม
บ่หันเว้าผิดเด้
อ่า
ไปได้แต่หลักร้อยกับหลักสิบเนาะ
ครับ
ค่ะหลักร้อยกับหลักสิบ ค่ะเป็นกูทาง
แม่น
ค่ะเพิ่นสิบ่กอดกันหลักสิบกับหลักหน่วย ค่ะ เอางวดนี้ได้2กับ4เด้อค่ะท่านผู้ชม แม่มไปจังได๋ล่ะเฒ่า2กับ4
โอ้
4ไปดับพี่โบหลักสิบกับหลักหน่วย2ไปดับพอสำเนียงหลักสิบกับหลักหน่วย ค่ะ แต่ว่าถ้าไปหลักร้อยสบายมากค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ2กับ4นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ FC เยอรมันค่ะ งวดนี้ถ้าเขาเป็นงวดที่11เด้อค่ะท่านผู้ชม ป๊าด ทางขึ้นมาสูงสั้นค่ะคือหยังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เบิ่งนะคะหลังจากไป ซื้อปลามา สาธุเด้อพี่น้อง FC ยกมือท่วมหัว ขอพรนำปู่เด้อค่ะ ให้มีโชคมีลาภให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยค่ะน้ำเชี่ยกะ ให้มีตัวเลข3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆบ่ว่าสิเป็นไทยลาวออมสินให้ฟ้าให้ภาพแฟนคลับของน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียถูกทุกงวดเด้อค่ะ ให้สมกับเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ สาธุค่ะปู่ อยู่เทิงภูเขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตะวันลับขอบฟ้าภูสิงห์ครับผม
เบ้
จุดชมตะวัน
ย
ครับ ต้องมาตอนเย็นๆครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่
ตะเวนตกดิน <laughs> น้ำเชีย
งามคักงามแน่
เป็นหน้าผา
งามคักค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปก็จะเห็น เขื่อนลำปาวครับผม
ค่ะ พูดนะคะเป็นเขื่อนหมดคือทะเลพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยครับ
นี่เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ พูดน่ะ เบิ่งแน่ค่ะ ป๊าด คือชลบุรีแล้วเนาะเฒ่าที่ว่าอยู่เทิงทะเลเห็นไหม
แม่นครับ
พัทยาเห็นไหมค่ะท่านผู้ชม ป๊าดงามคักงามแน่ค่ะ
ตะวันลับขอบฟ้า
นี่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องท่านใดเพิ่นอยากมาเที่ยวเด้อค่ะ
ครับ
ภาคอีสานก็มีแต่แนว งามๆอยู่ดิ
ครับผม
มันสุดตัวเท่านี่
โอ้น้ำเสาะเนาะ
น้ำเสาะ
ฝนตก
พุ่นน่ะเพิ่นขี่เรือดินั่นเสียงเรือ
แม่น
เอามาเบิ่งอีกกันนะเท่าบาดนี้
อ๋อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แม่เยอรมันมา2กับ4ถ้าเลขดับเอาอยู่เลข2กับ4นี่สิกระโดดไปหลักร้อยปั๊บเลย
ครับ
ค่ะ2กับ4จะกระโดดไปหลักร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หรือว่าสองสำนักเลขดับ เอาบ่อยู่ อย่าบอกว่าสิมา2772
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะสามงวดเลยป่ะ
เก็ด เดี๋ยวนี้เก็ดดัง เก็ดพอสำเนียง7274เฮ็ดจังไดล่ะเท่ากันมาอีก
<laughs>
ค่ะ
74กันหนาฟังอยู่
อันใดก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขดับก็คือว่าเนาะเป็นแนวทางแฟนคลับเพิ่นขอมาน้ำเชียก็ต้องลงให้เพิ่นค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ พี่น้องขอมาหลายค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ